Finally, I can see you crystal clear.
แม่ รู้ไหมแม่ขี้แล้วตัวเองมาทำประตูอย่างเงี้ยแล้วมีลมใช่ไหม มันมีลม
ได้ music
ลมมันพัด
ได้
มันเหม็นไหม เหม็นไหม
ได้ music.
อือหือ
There's a fire storming in my heart. Bye bye แม่ โอเค bye bye.
<laughs> ลมมันตี <laughs> ลมมันตี โอ้ยเนาะ Men akta. Akta.
โอเคทุกคน วันนี้เราจะทำอะไรนะ
บาร์บีคิว
ทำบาร์บีคิวเดี๋ยวเราทำซอสที่จะหมักหมูก่อนนะจะเป็นบาร์บีคิวหมูนะจ๊ะทุกคนจ๋าโอเคซอสมะเขือเทศ ไข่ก้าเอาได้พี่น้อง หมูประมาณ1 กิโล โอเคเดี๋ยวให้มันลงก่อนอย่างนี้เดี๋ยวจะเอาหมดเลยนะทุกคนและซอสพริกอันนี้เป็นซอสมะเขือเทศแล้วก็ซอสพริกนะจ๊ะปริมาณเท่ากัน ปริมาณเท่ากัน น้ำตาล ประมาณ1ช้อนโต๊ะจ้ะ2ช้อนชาแล้วกันน้ำตาล ซอสหอย ก็ ปริมาณหนึ่งจ้ะประมาณนี้จ้ะซอสหอย พริกไทยพริกไทยป่นกะเอาจ้ะเยอะเหมือนกันเลย ประมาณนี้ละกันพริกไทย
คนได้บ่
โอเคเดี๋ยวเราจะเอาซอสมะเขือเทศเพิ่มนะทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเคได้ปริมาณประมาณนี้แล้วเนาะจ้ะซอสมะเขือเทศกับซอสพริก ส่วนผสมเท่ากันจ้ะกะเอาจ้ะทุกคนเอาอเล็ก
คนดี
คนให้เข้ากัน <laughs> คนไปเรื่อยๆ โอเค เราคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเนาะจ้ะไว้ทางนี้ โอเคจ้ะอันนี้เป็นเดี๋ยวนี้ก่อน อันนี้เป็นหมูสันคอหั่นเต๋านะจ๊ะหั่นกะแล้วแต่ความสะดวกจะเอาหนาเอาบางเอาพอดีค่ำเอาจังไดก็แล้วแต่จ้ะนี่ข่อยก็สิได้ประมาณนี้แหละจ้ะกะเสมออเล็กบอกว่าบ่เสมอกันดอกแม่อันใหญ่อันน้อยเพิ่นว่าอ้าวเนาะอีหยังมันก็บ่เสมอกันดอกเนาะจ้ะหั่นล่ะโอเคเฮาสิเฮ็ดจังไดจ้ะเฮาก็สิมักนะจ้ะเอาน้ำซอสนี่มัก ประมาณนี้ก่อน อันนี้ออกก่อนลูกอันนี้ออกก่อน โอเค แบบนี้จ้ะ ได้สับปะรดน้ำอันนี้มาแค่10-20 นาทีก็ได้จ้ะเอาน้ำสับปะรด บ่ต้องเอาเนื้อมัน <laughs> เอาแต่น้ำสับปะรดทำให้หมูนุ่มนะจ๊ะทุกคนแบบเร่งด่วน20 นาทีก็ได้แล้ว แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ ครั้งแรกที่ทำน้องเล็กเนาะแม่ครั้งแรกที่แม่ทำจ้ะ เล็กเอาซอสนี้ให้แม่1 ช้อนนะลูกใส่มา1 ช้อน อ๋อ อันนั้นเดี๋ยวเราไว้เอาทาตอนเราย่าง หมักทิ้งไว้แบบนี้จ้ะ ชิมซอสที่เป็นไง
มันเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดนิดหน่อย
เปรี้ยวที่ไหน
ไม่รู้
เปรี้ยวที่ไหน
มันเปรี้ยวไอ้ซอสพริกกระดูกมันไม่เหมือนซอสพริกศรีราชาบ้านเรานะ
อืม
นี่จ้ะ
ใช่
โอเคหมักทิ้งไว้แบบนี้20 นาทีจ้ะหรือว่าครึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่จ้ะทุกคนละ
แล้วแต่ แล้วแต่ที่ชอบ
จ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งมาเฮามีอันผักอีหยังที่สิเสียบเนาะจ้ะทุกคนจ้ะหั่นล่ะ โอเคจ้ะทุกคน อันนี้ก็เป็นหมูที่เฮาหมักเนาะจ้ะตามที่เห็นที่ขั้นตอนเฮาเฮ็ดเนาะจ้ะอันนี้เป็นผักที่สิเสียบย่างเนาะจ้ะมีอีหยังก็ใส่อันนั้นจ้ะทุกคน ขาดบ่ได้เลยก็สับปะรดเนาะจ้ะหั่นบางพอประมาณนะจ้ะตามสะดวกก็ได้เอาประมาณนี้ความหนา นี่ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะนี่ นะสับปะรด แล้วก็มีพริกหวาน อันนี้ก็ตามสะดวกคือกันเนาะนี่ อันนี้อเล็กอีพ่อกิน <laughs> อีแม่กินแมทธิวบ่กิน <laughs> บัดนี้ก็เป็น มะเขือเทศราชินีที่เขาเอิ้นนะจ๊ะเรียวๆยาวๆจังซี่ เนาะทุกคนก็นี่ แล้วก็หัวหอมใหญ่จ้ะ บ่มักก็บ่ต้องใส่จ้ะอเล็กบ่กินแมทธิวบ่กิน <laughs> อีพ่อกับอีแม่กินนะนี่ <laughs> ก็บ่เป็นหยังจ้ะก็ย่างไปแล้วก็สิเข้าน้ำเข้าเนื้อไปจ้ะขาดบ่ได้ก็ไม้เสียบนะจ๊ะ ไม้เสียบกะแช่น้ำไว้จ้ะเวลาเฮาไปย่างมันจะสิได้บ่ไหม้ง่ายเนาะจ้ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเฮาสิไป เสียบบาร์บีคิวหมูกันจ้ะทุกคน อะไรหัวเราะทำไมมันติดอะไรไม่รู้อะแม่ไปโดนอะไรเนี่ย เอ๊ะ แล้วหัวเราะแม่เนี่ยนะ พี่น้องจ้า เล็กอเล็กซ์ กินเหลี่ยไหม โอ้โหปลาใหญ่แมงมุม <laughs> พี่น้องเนี่ย เขาสิมาเสียบอัน เสียบ บาร์บีคิวเนาะจ้ะทุกคนบาร์บีคิวหมูเขาสิเสียบเนาะจ้ะ ขั้นแรกนี่ ตามสะดวกเด้อ เล็กหัวเราะแม่ทำไมเดี๋ยวอย่า
เปียกกัน
หมูเด้อจ้ะนี่
อือฮึ
เสียบตามสะดวกต้องการเลย นี่พี่น้อง นี่นะ นี่เสร็จแล้วก็ ใส่ พริกหวาน นี่ นะแล้วก็หมู แบบนี้
ต้องช่วยด้วย
แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ หัวหอมใหญ่ใส่แบบไหนก็ใส่นะเอาขึ้นเอาลงก็ได้ ตามสะดวกเลยจ้ะนี่ เราจะได้หมูกี่ชิ้นเนี่ยคิดว่าเนี่ยไม้หนึ่งเนี่ย4 ชิ้นเนาะเล็กโอ้โหทุกคนดูสวยเนาะเล็กสวยเนาะโอเคเราจะเอา
ครับ
นี้ด้วยเสร็จแล้ว
แล้ว tomato
แล้วก็ Vi fick tre eller fyra? โอ เค vi kan fyra sådana det.
Also tre
3หรือ4ก็ได้จ้ะหมูอีกหนึ่ง โอ้โหนี่เนาะ
อืมก็มะเขือเทศ
ได้ไหม
ครับได้ครับ
แล้วก็ มะเขือเทศ
อือฮึ
นี่โอ้ยไม่ได้เอาขึ้นมาอีกนี่ใช่ไหมโอเคนี่เนาะ นี่ นี่แบบ
อืมไหนอืม ถึงต้น อะไรของกิน ทำใจ
ใส่อีกหนึ่ง
ครับ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ดูสิทุกคน
เย้
บาร์บีคิว ไซส์ใหญ่เหมือนเดิมพี่น้องจ๋า <laughs> ใส่ใหญ่คือเก่าได้จักไม้อะเล็ก
18
ได้18ไม้พี่น้องดู บึ้มๆเลยจ้ะทุกคนเดี๋ยวเอาไปย่างเนาะจ้ะ
ครับ
นั่นละเดี๋ยวเอาไปย่างจ้ะ
ดูสิ
ดู ขนาดกินอยู่เด้
ครับบาร์บีคิว
เออไปเอาไปย่างไป ดึงให้สองพ่อลูก ฮัลโหล แล้วไปจุดเตา สิย่างบาร์บีคิวพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นจุดก่อนเดี๋ยวสิลงไปย่าง พู้นนะ นะ Vi skal ikke sitte her, vi skal gå opp og spise. Eller du ville sitte her. โอ้ยเบิ่งพี่น้อง
Får jag spruta? Eller får jag tända?
แมทธิว ใครตัดผมให้พ่อ
Me?
ฮะ
I did.
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง หายกว่าอัน เณรบวชใหม่อีกจ้ะ
Skruva bara fast den.
Men den hänger på upp.
บัดนี้ละสิอันนี้เตาพี่น้องจุดเตาก่อน
Du kan inte spruta. Ska man kunna spruta med den?
Mm.
ตัดผมให้พ่อโกนหัวเอาคักๆนี่ล่ะ โอ้ยคักแน่ไม่อยากสิพาก
Yes. Yeah. I tell you, he try to do first he do this side, he was here.
อ่า
When he go round like this, this other side was up here.
อ่าฮะ
มันจะตัดตรงนี้
Yeah. See.
ไว้ใจแมทธิว
แล้ว แล้วก็ได้ตรงนี้
Han stoler på deg, Matthew.
Ja.
Yes.
Nästa gång jag ska göra igen.
Det er feil.
Det var det jag ska göra. อย่างนี้แล้วก็
Akta nu så stänk.
Det er litt feil.
อย่างนี้ Är det varmt?
ใส่น้ำมันลงไป จ้ะ
Ja, det är såsen. Kommer vara röd.
โอ้นกโฟมียะ
Får jag tända?
Nej, jag vet inte hur mycket det kom nu.
Jag vill tända.
Du får inte säga.
Jag vet.
Låt dra in mig.
แดดดีมากเลยจ้ะมื้อนี้16องศาพี่น้อง
But shit, nice weather.
16องศาแต่ก็บ่มีไผออกข้างนอกเห็นบ่ เงียบเหงามีแต่เด็กๆน้อยๆเพิ่นเล่นจ้ะ นั่นล่ะ
Du kan göra något.
Shit, kolla. Vit damm. Fan, det var för hårt benen med.
Ja, det där var jättefarligt. Men den inte funkar.
มันไม่มีไฟ
Det funkar när jag provar upp först.
Oh, so dangerous.
จุดไว้
Är det inte mitten också?
Det kommer ju inte hela nu.
พี่น้อง เอ๊ะ มีข้าวแล้วสิจีข้าวพี่น้องข้าวเหนียว ข้าวเหนียวย่าง บาร์บีคิว เฮาได้เวลาที่สิ เอาไปย่างจ้ะทุกคน ได้เวลาย่างบาร์บีคิวพี่น้องจ้าเป็นไงสีสวยไหม <laughs> ดี นี่10เท่าไหร่ไม้
8
18ไม้ เราก็มีข้าวเหนียวด้วยเห็นไหม นี่ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวโอเคเดี๋ยวเราสิย่างจ้ะ
Är det det?
วางเลยอุ้ย คือห่อน
Det är lite.
อินอินอินเออ
Pinnen måste ligga utanför.
Var inte rädd riktigt.
Åh.
Vi lägger alla direkt nu. Om vi får plats.
Lägg aldrig en cirkel.
ฮะ
Nej, det var inte.
ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องจ๋า
Vadå?
Vi får plats med alla.
เออ นี่แหละ บังกล้องแล้วนะ
Oj. Du kan ju bara lägga den
Ja, det får vi.
Du kan ju lägga den här.
เยอะ
Lägg den där.
ได้ซ้ำมะ
Jag gjorde det för jävlas med dig, men.
<laughs> พี่น้อง
<laughs>
สวยเนาะ
Jävligt ทุกคน
สวยงามมากเลย
อืม
ทุกคนมันเป็นบาร์บีคิวแบบไทยๆจำได้บ่ ที่ เขาขายแล้วเขาก็ย่างไปสิ
อือฮึ
กับข้าวเหนียว
Ser ut som en tavla. Ja, eller? Like a painting.
เออสวยนะ
Nu är det färdig, jag ska på bild.
นะ
อือฮึ
โอเคเดี๋ยวเขาย่างไปเรื่อยๆจ้ะ
Alltså.
Vi får hålla räkna axelbenen som är
อ๋อ
dina. Vad har du nu?
มะเขือเทศมันหลุดหมดแล้วทุกคน
<laughs>
มะเขือเทศ หลุดแล้ว
Ska jag ta bort dem eller?
เฮ้
Ska jag ta bort dem eller?
ย
Ta bort pinnen. Jag tar inte pinnen.
Men akta. Akta. โอ้บาร์บีคิวไข่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
เดี๋ยวได้ ยัง ทำไม มันไม่แซ่บ ยัง ตั้งใจว่าสิบ่ทาไข่น่ะนะ บ่ทาไข่ทาเนยสิจีแบบนี้เลย ให้คนละก้อน
อืม แดดดี
โอ้โหได้บาร์บีคิวแล้ว
อืม
เป็นตาแซ่บเนาะ
อืมคือสิแซ่บเนาะ
เออไป
แดดดี
เอาเตาไว้นี่ก่อนจ้ะให้เพิ่นอันนี้ก่อน เตาไว้ เดี๋ยวไปกินข้าวข้างเทิง อะไร
แดดดี ครับ
ไปลูกเดี๋ยวมันจะหล่น
ครับ
โอ้ยพี่น้องจ้าบาร์บีคิวจ้าจริงๆต้องเป็น เตาไฟฟ้าเนาะจ้ะเตาไฟฟ้ามันจะย่างได้สวยเนาะจ้ะ
เอเล็ก
กับว่าเป็นหยังจ้ะทุกคนแล้วก็มีข้าวจีจ้ะ <laughs> ข้าวจี อันนี้เป็นสลัดจ้ะสลัดรวมเนาะจ้ะทุกคนหั่นละ
Det var jag das ist.
แล้วก็มีสลัดมันฝรั่งจ้ะอันนี้ก็ซื้อมาเนาะจ้ะ
Och jag älskar det.
เหรออันนี้อร่อยเหรอ
อืม
แซ่บอีหลี
ทุกคน ทุกคน โอเค
ครับ
กินข้าวแลงกันวันอาทิตย์จ้า
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีสุภูสกอนสบายไหมผมสบายดี
สวัสดีครับทุกคน
ทุกคน สบายดีทักทายทุกคนด้วยจ้ะกินข้าวแลงกันจ้า
แรงกัน
โอเคจ้ะทุกคน
ครับ
ใครจะเอาข้าวเหนียวมีอยู่ 4ก้อนพอดีข้าวเหนียว
โอม
เอาที่
ไข่นาวเจียว ไข่นาวจี้ขาวจี้
ข้าวจี
ขนาดจี
พูดดีๆเลย โอเคบาร์บีคิวหยิบเลยครับ
หยิบเลยครับ
ตามสะดวก
ตามสะดวก ไป
ไอ้นี้ที่ตักไปไหน
ไม่ใช่ต้อง mix ก่อน
พี่น้องเอ้ยสลัด เดี๋ยวจะเอาสลัดก่อนจ้ะ
เอาก็เอา
Okej. Just det, jag glömde plats för min en kommer göra sådär.
โอเค อ่ะ ไข่ตัก บาร์บีคิว
แม่จะเอาอันนี้บ่
เอาทุกอย่าง
อ่ะทุกอย่างผมจะเอาทุกอย่างด้วย
พี่น้อง
Jag väntar så lite.
กินทั้งสลัด กินทั้งหมู กินทั้งข้าว กินทุกอย่างจ้ะ โอ้ย
อืม อันนี้มีสลัดเยอะมาก
สลัด สลัดมัน วันนี้สลัดเยอะใช่
ดี
อ่ะพ่อ
Tack, jag har en idé.
เอาเปลี่ยนกันลูก อ่ะ อันนี้มาทาง
Nej men vi kan göra hem. Eller ja, det går också den.
เออ
Hur smakar sojaböna?
Den är jättegod. Eller du får ta först. Du får ta fram. Nej, du gillar inte.
เป็นยังไง กินเลย กินเลย
Det smakar ingenting.
ต้องกินซอสได้
Tar alla med skog.
Oj, jag glömde att du skulle ha.
Okej.
บาร์บีคิวก็แซ่บอยู่จ้ะ รสชาติเพิ่นโอเคเลย
Mm. Åh.
Jag ska ta den.
Kan du göra någonting? ไม่ใช่ชอบอันนี้ปะ
ก็เป็นผักกะหล่ำสีม่วง
อือฮึ
ผักกะหล่ำ
ใช่
Ja.
อืม
กะหล่ำปลีสีม่วง
แม่ชูไม่ชอบกะหล่ำ
ไม่ชอบสุกะหล่ำ
อย่างงี้
เอาออกมาไว้ที่เดิมเดี๋ยวแม่กินเองครับ
โอเคอย่างงี้ครับ
น้องมาสวยนะ
กินเลยครับ
ข้าวจี
อืม
กาจ
Ta
ข้าวจีส้นกัน
ี
กินเลยทุกคน
อันนี้สลัดมันฝรั่งแซ่บ
Mm. Original is good.
ต้องกินอย่างนี้แล้วเอาออกได้เด็กไป
อือหือ
อืม เราก็ทำอย่างนี้ได้ อืม
โอ้โห
บาร์บีคิวอร่อยนะ
อือหือ
แซ่บสิ
ใช่
ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกใช่
อือหือ กินสับปะรดมันจะเปรี้ยว
อืม
Oh, is it good?
ใช่
Alright.
ครับครับ
เขาย่าง
ผมครับ
อเล็กเอาได้เพราะว่าอเล็กแขนยาว
อือฮึ ผมงานของอีแม่ได้ดู
อืม
แขนยาว
อืม
อืม Jag älskar sommar.
อืม อร่อยมาก
นี่วันอาทิตย์
พรุ่งนี้มันโรงแรม
ใช่
อือหือ
เร็วเนาะ
อือหือ ต้องเอามีสับปะรด
อืม
ทำนะ
อันไหนดำๆมันเล็กเอาออกหน่อยนะ
ครับ
อืม
กินได้แต่ว่าไม่ดี
อืม
นี่ข้างนอกมันร้อน
อืม
จับไม่ได้
อืม แซ่บปะโอ้ย18ไม้เหลือ2ไม้พี่น้องจ้า เหลือ2ไม้สลัด เกือบหมดแล้วเล็กสลัดอร่อยมากทุกคน
อร่อยมาก
แต่ครั้งหน้าเดี๋ยวแม่จะซื้อเตาไฟฟ้ามาย่างแต่ว่าไอเตาที่ย่างไอ้นี่ไม่สวย มันต้องย่างด้วยเตาไฟฟ้าแบบมีตะแกรงมันจะสวยมาก โอเค ทุกคนก็เป็นอาหารเย็นมื้อนี้เนาะจ้าบาร์บีคิวแบบไทยๆเฮากะอัน <laughs> เฮ็ดครั้งแรกคือกันจ้ารสชาติโอเคเนาะคิดว่าโอเคไหมรสชาติโอเคครั้งหน้าทำได้ไหมยายทำได้ด้วยเหรอโอเคจ้ะทุกคนโอ้โหเบิ่งสลัดมันกับเมิดจ้ะ <laughs> แกจ้ะทุกคนจ้ามื้อนี้กะวันอาทิตย์เนาะจ้ะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณสุผู้สุคนที่แวะทักทายคลิปทุกคลิปเนาะจ้ะคอมเมนต์มาคุยกันเนาะจ้ะทุกคนจ้าพบกันใหม่จ้าสบายดีสวัสดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า